สวัสดีค่ะ ไอไหมฝันค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีดาวน์โหลดคลิป TikTok ที่บันทึกไม่ได้นะคะ ที่มีแต่ให้แชร์อย่างเดียวค่ะ ไปที่แอป TikTok ของเราเลยนะคะ ไปเลือกวิดีโอที่เราอยากจะดาวน์โหลดนะคะ แต่ว่าไม่มีปุ่มให้ดาวน์โหลดค่ะ ไปที่ปุ่มแชร์นะคะ ไปที่คัดลอกลิงก์ค่ะ เสร็จแล้วออกไปข้างนอกนะคะ ไปที่ Google ค่ะ พิมพ์คำว่า SnapTik App Download ค่ะ ไปที่ TikTok Downloader นะคะ นำลิงก์ที่เราคัดลอกไว้มาวางค่ะ ดาวน์โหลดค่ะ เลือกดาวน์โหลดช่องที่หนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปที่เราดาวน์โหลดก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่นะคะ นี่ค่ะ คลิปที่เราดาวน์โหลด
นี่วุฒิเหมาะนะ ที่อยากได้เปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหม
เดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อนแป๊บนึง
โอเค สวยสวยดิ ใส่ดิ
จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
My A B C's with the Y Z. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype. TikTok.